สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ หลังจากที่สาใช้แว็กซ์เปลี่ยนสีผมนะคะ สาจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าวันที่สองเนี่ยสีผมของสายังคงดูสวยเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะสาได้ออกไปข้างนอกด้วยนะคะ พาลูกสาวนะคะออกไปเล่นข้างนอกนะคะ ก็ยังสังเกตเห็นได้ว่าสีผมตอนออกแดดเนี่ยก็คือยังเป็นสีม่วงสดใสยังคงสวยอยู่นะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ หลังจากที่สาเปลี่ยนสีผมเนี่ย สาก็นอนโดยใช้หมวกคลุมผมนอนนะคะ อันนี้จะเป็นหมวกคลุมผมที่สาใช้คลุมผมนอนอยู่ประจำนะคะสำหรับคนผมหยิกนะคะ ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นผ้าลื่นๆนะคะ เป็นผ้าซาตินนะคะ นี่นะคะสาก็จะให้ดูว่ามันก็ไม่มีสีติดที่หมวกคลุมผมของสานะคะ นี่นะคะ ไม่มีสีติดนะคะเวลาที่คุณจับผมนะคะ หรือว่าเขย่าผมอะไรเงี้ย texture มันจะเหมือนกับคนที่ใช้ เขาเรียกว่าไง ใช้เจลอะค่ะ คนที่ใส่เจลที่ผมใส่แว็กซ์ที่ผมอะไรเงี้ย texture มันจะเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันจะมีสีติดออกมาด้วย แต่มันจะมีนิดเดียวอะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมอะคะ คือนิดเดียวเนี่ยอย่างนิ้วก้อยเนี่ยจะเห็นชัดเห็นไหมคะ มันจะมีสีติดออกมานิดหน่อยนะคะ ถามว่าติดเสื้อผ้าไหม ถ้าเราไปถูกับผมเนี้ย มันก็จะมีติดออกมา แต่ว่ามันก็จะล้างออกได้นะคะ ใช้แค่น้ำเปล่าอะค่ะ ล้างออกมันก็ออกแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือสีของวันที่สองนะคะ สาวว่ามันก็ยังยังดูโอเคอยู่นะ ยังไม่ยังไม่หลุดสักเท่าไหร่ ยังไม่ออกสักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวสาจะมาอัปเดตให้ดูในแต่ละวันนะคะ ว่าสีมันจะหลุดออกมันจะจางไหมนะคะ จนกว่าจะถึงรอบสระผมของสาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ที่สาใช้ตัวแว็กซ์เปลี่ยนสีผมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีผมนะ นี่มันก็ยังมีสีติดอยู่เลยนะคะ อืม อันนี้คือเพิ่งตื่นเลย <laughs> ผมก็เลยยุ่งไปหน่อยนะคะ นี่นะคะ สีมันก็ยังคงมีอยู่นะจ๊ะ แต่คือแบบ สี่วันแล้วอะเนาะ ก็มีความรู้สึกว่าผมมันเริ่มที่จะเหนียวแล้วนะคะ วันนี้สาก็จะสระผมแล้วจ้ะ เดี๋ยวสระผมเสร็จจะให้ดูนะคะว่าตกลงแล้วสีมันออกจริงหรือเปล่า หรือว่าสาวิตรี <laughs> จะติดอยู่กับผมสีม่วง เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ ตอนนี้สาก็สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่สาใช้สระผมวันนี้ก็จะเป็นของ Last Brand ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สาเลิศมากชอบมากใช้ดีมากนะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่สายืนยันแค่เสียงเดียวนะคะ คุณลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้แล้วดีจริงๆ รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือครีมหมักผมตัวนี้ของ shea moistures ค่ะ ใช้แล้วผมนุ่มผมเงางามมาก ผมดูดีมีสุขภาพมาก ใช้คู่กันจะบอกว่า เป๊ะเวอร์ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมของสานะคะ กลับมาเป็นคนผมดำปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะ แว็กซ์เปลี่ยนสีที่สาใช้ตัวนี้นะคะ ล้างออกง่ายมากๆนะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าไม่มีสีม่วงนะคะ ไม่มีสีม่วงตกค้างอยู่ในผมของสาเลยนะ ไม่มีเลยนะคะ ล้างออกแค่การสระผมแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ สีที่คุณใช้กับแว็กซ์เปลี่ยนสีผมตัวนั้นออกอย่างหมดจดรับประกันค่ะ สาใช้แว็กซ์เปลี่ยนสีผมทั้งหมด สี่ วันนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เนี่ย สามีความรู้สึกว่าสีมันไม่ได้หลุดออกไปเยอะสักเท่าไหร่ เวลาที่สานอนเนี่ย สาก็ใส่หมวกคลุมผมนอนนะคะอยากจะบอกว่าไม่มีสีติดอยู่ในหมวกคลุมผมเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกถึงวันที่สี่นะคะ ไม่มีสีติดที่หมวกคลุมผมเลย แล้วก็ไม่มีสีติดอยู่ที่ปลอกหมอนด้วยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ perfect มาก เพราะว่าสาคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมีสีติดที่ปลอกหมอนแน่ๆเลยอะเวลาที่สานอน หรือไม่ก็ติดที่หมวกคลุมผมอะเพราะว่าสาเป็นคนนอนโดยใช้หมวกคลุมผมนอน แม่เจ้าไม่มีสีติดจ้า แต่แว็กซ์ตัวนี้นะคะ สาจะบอกนิดนึงว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบใช้มูส ไม่ชอบใช้แว็กซ์ ไม่ชอบใช้เจลใส่ผมนะคะ คือคนที่ไม่ชอบมี texture แบบแข็งๆ เหนียวๆ ติดอยู่ที่ผมเนี่ย อาจจะไม่ชอบแว็กซ์ตัวนี้นะคะ สาก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ชอบใช้มูส แว็กซ์ หรือว่าเจลในการใส่ผมนะคะ แต่สาจะบอกว่าถ้าเราไม่ได้ทำบ่อยๆทำแบบเอามันอะคือแค่อยากเปลี่ยนผมแค่ช่วงเนี้ย หรือว่าไปงานปาร์ตี้แล้วก็อยากเปลี่ยนผมอะไรประมาณเนี้ย สาคิดว่ามันก็โอเคนะคะ คือเราสามารถเปลี่ยนผมได้แบบข้ามคืนอะถ้าไม่ชอบก็ล้างออก และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือผมของคุณไม่เสียด้วย สาคิดว่าเป็นทางออกที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้แว็กซ์นะคะ หรือต้องการสอบถามสาเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าสาตอบได้สาจะตอบให้ทุกคนค่ะ หรือถ้าคุณต้องการให้สาทำคลิปวิดีโอแบบไหนเกี่ยวกับการดูแลผมนะคะ ก็ส่งข้อความมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย